สวัสดีค่ะ วันนี้มีไม้สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นอโกนิมาหยกสยามค่ะ ด่างสวยๆเลยค่ะ ด่างทุกใบค่ะ กระถางนี้ ขายอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบนะคะ ไม้ยังหายากอยู่นะคะ เขายังมีราคาอยู่ค่ะ หยกสยามด่างสวยๆเลยนะคะ ก้านใบเขาจะออกสีชมพู เห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะเข้าสีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่คือหยกสยามนะคะ และต้นถัดมา คืออัญมณีสีชมพูค่ะ อันนี้ขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ และถัดมาก็จะเป็นกวักใบโพธิ์ด่างทองนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไซส์แม่พันธุ์ละค่ะ ด่างทุกใบ ด่างสวยมากค่ะต้นนี้ ต้นนี้ขายอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และกระถางนี้เป็นอโกนิมาสุวรรณภูมินะคะ ด่างสวยมากเลยค่ะ เหมาะตั้งแม่ เหมาะเก็บทำแม่พันธุ์นะคะ ด่างสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบนะคะ และต้นถัดมาอโกนิมาสุวรรณภูมิเหมือนกันค่ะ สองร้อยเก้าสิบเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ด่างสวยเหมือนกันค่ะ และถัดมาก็จะเป็นอโกนิมาสุวรรณภูมิเหมือนกันนะคะ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ ด่างแบบนี้เลยค่ะ ด่างสวยมากค่ะ เหมาะเก็บทำแม่พันธุ์นะคะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ และถัดมาก็จะเป็นโชคเก้าชั้น ต้นนี้เข้าชมพูแล้วนะคะ เริ่มกัดสีชมพูแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นที่ขอบใบไหมคะ เข้าชมพูแล้วค่ะ ด่างสวยนะคะ ด่างทุกใบเลยค่ะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ แปดร้อยนะคะ และมาอีกโชคเก้าชั้น อันนี้เป็นโชคดำนะคะ ดำม่วงเลยค่ะ นี่ค่ะ ก้านใบ ดำมาก เหมาะทำเป็นแม่สีนะคะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันนะคะ และถัดมา ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เขาจะเข้าสีออก แดงๆม่วงๆนะคะ ต้นนี้รู้สึกว่า จะมีสามสีค่ะ เขาจะออกเป็นสีเหลืองๆ สีแดง สีม่วงค่ะ ต้นนี้ เป็นด่างสามสีเลยนะคะ นี่ค่ะ เข้าแดงเลยค่ะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ สองพันนะคะ เหมาะทำเป็นแม่พันธุ์เลยนะคะ ด่างสวยค่ะ ด่างทุกใบเลยค่ะ ฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตแล้วค่ะ สนใจทักมานะคะ ด่างสวยๆเลยค่ะ